คลิปนี้ก็พามาดูจักรยานไฮบริดนะครับ ตัวนี้ก็อายุเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ เป็นคุณปู่แล้ว เลิกผลิตไปแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวตัวถังนะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเบานะครับ ยกมือเดียวไหวนะครับ นี่ครับ ยกมือเดียวได้ คันใหญ่แต่ว่าสามารถที่จะ ยกมือเดียวได้ เพราะว่ามันเบานะครับ เป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เบรกเป็นเบรกธรรมดานะครับ เป็นเบรกก้ามปูนะครับ ก็อายุเยอะมากๆเลยนะครับ สมัยก่อนนี่คือสุดยอดมากนะครับ แล้วก็นี่เป็นเกียร์นะครับ เกียร์มีทั้งเกียร์หน้าแล้วก็เกียร์หลังนะครับ เกียร์หน้านี้ กี่ speed ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก speed นะครับหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้เจ็ด speed นะครับ เกียร์ เกียร์หลังเป็นเจ็ด speed นะครับ แล้วก็มีเกียร์หน้าอีกสาม speed นะครับ ก็รวมทั้งหมดเป็นยี่สิบเอ็ดเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยี่สิบเอ็ดเกียร์เป็นไฮบริดนะครับ เป็นรุ่นไฮบริดนะครับ ล้อก็จะเป็นล้อเล็กนะครับ ก็เป็นระหว่างเสือหมอบกับเสือภูเขานะครับ ผสมกันก็เป็นไฮบริดนะครับ ก็สภาพเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับคันนี้ ครับมาดู นี่ครับเกียร์ในเกียร์ข้างหน้านะครับ อ่านี่นี่นี่เกียร์ด้านหลังครับ ฝั่งนี้เกียร์ด้านหลังนะครับ นี่จะมีเจ็ด speed นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ มีตัวเลข วัดนะครับว่าจะเอากี่องศานะครับ อันนี้เป็นเกียร์เกียร์หน้านะครับ มีสามเกียร์นะครับหนึ่งสองสามนะครับ ก็ปรับฝั่งนี้นะครับ ก็จุกเติมลมก็เป็นจุกแหลมนะครับ หมุนเหมือนเดิมนะครับ เวลาจะเติมก็หมุนออกนะครับ อาจจะ เติมเสร็จก็หมุนเข้าครับ ก็ล้อถอดได้นะครับ เป็นอันนี้นะครับ เป็น แบบปลดเร็วนะครับล้อหน้าปลดเร็วสามารถที่จะ ถอดได้นะครับ ไว้เวลาเราพกพาไปไหนนะครับ ขอบล้อนี่ก็จะเป็นสีทองนะครับ แต่ว่า มันก็จะจับกับก้านปูนะครับ มันทำให้มันถลอกนะครับ สีทองก็หายไป ตามกาลเวลานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ จริงๆขอบล้อนี่มันจะเป็นสีทองนะครับ แต่ว่า ผ่านการเบรกมานะ มันทำให้ขอบล้อก็เลยหายไปนะครับ สีทองก็จะเหลือเป็นสีเงินเงินนะครับ ก็เบรกหลังก็เป็นเบรกก้ามปูครับ แต่ล้อหลังนี้จะไม่ใช่ปลดเร็วนะครับ เป็นถอดถอดน็อตธรรมดา ตัวนี้ก็ไม่ใช่ปลดเร็วนะครับ ตัวนี้ก็คันน็อตเหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับจักรยานไทเกอร์นะครับ อายุเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ